เดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุขจริงๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดค่ะทางสยามพารากอนก็จัดกิจกรรม The Magical Celebration 2026 ชวนฉลองเทศกาลแห่งความสุขตลอดเดือนนี้ค่ะ สยามพารากอน Global Landmark Destination ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งความสุขส่งท้ายปลายปีกับงานสยามพารากอน The Magical Celebration 2026 เชิญทุกคนมาร่วมฉลองและมีความสุขไปกับมหกรรมอีเวนต์และ Entertainment พร้อมด้วยโปรโมชั่นพิเศษเอาใจนักช็อปทั้งศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะโดยสยามพารากอนร่วมกันกับธนาคารกสิกรไทยสร้างปรากฏการณ์มหัศจรรย์แห่งความสุขแบบเหนือความคาดหมายด้วยโชว์สุดพิเศษจากต่างประเทศณพาร์คพารากอนเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 ธันวาคม 2568 กับโชว์ชุดพิเศษ Molecule Show การแสดงร่วมสมัยจากอิตาลีที่โดดเด่นด้วยการผสมผสานศิลปะการเต้นการแสดงผาดโผนเทคนิคแสงสีและเอฟเฟกต์ LED ล้ำสมัยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการเคลื่อนไหวในรูปแบบที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
จากนั้นในวันที่ 24 ถึง 28 ธันวาคม 2568 ตื่นตาไปกับ c r e v u The Crew คณะการแสดง Street Performance ร่วมสมัยจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งจะมีการจัดแสดง 2 รอบเวลาค่ะ 18 นาฬิกาและ 20 นาฬิกาซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมกันนี้ตลอดเดือนธันวาคม เตรียมพบกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากเหล่าซานต้าซานตี้ขบวนพาเหรดแฟนซีที่จะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่บรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสทั่วพื้นที่ของสยามพารากอนระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคม และทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เวลา 13 นาฬิกา 15 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาค่ะ
และสนุกไปกับมหกรรมคอนเสิร์ตนะคะเริ่มต้นในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ณ พาร์คพารากอนร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ไปกับคอนเสิร์ตจากนักร้องเสียงดีวิมการกสิเดชแล้วก็ปิดท้ายวันสิ้นปี 31 ธันวาคม 2568 เวลา 20 นาฬิกาค่ะก็เตรียมปลดล็อก skill หูเคลือบทองคำไปกับนักร้องสาวอิงค์วรันธรก่อนจะส่งต่อเวทีในเวลา 23:30 น.ให้แก่คู่จิ้นแห่งปีเก่งน้ำปิงส่วนที่ Nextopia ชั้น 5 นะคะก็มันไปกับ Tilly Birds ที่จะมาร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ในเวลา 23:30 น.จนก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่เลยค่ะ นอกจากนี้สยามพารากอนยังมอบความสุขแบบ non-stop จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลุ้นและแลกรับรางวัล รวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท เมื่อช็อปครบทุก 2,000 บาทจากร้านค้าที่ร่วมรายการ รับคูปองชิงโชค 1 ใบภายในวันเดียวกันนะคะ พิเศษสำหรับผู้ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทย รับคูปองเพิ่มเป็น 2 ใบเพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ บ้านเดี่ยว โครงการบูเลวาร์ดทัสคานีชะอำหัวหินจาก SC Access แล้วก็รางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ พบกับความพิเศษสุดมหัศจรรย์ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขตลอดเดือนธันวาคมนี้ณสยามพารากอนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 026108000 หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สยามพารากอนและวันสยามซูเปอร์แอปค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ